สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยเรื่องเลขเด็ดกันนะคะเพื่อนๆ เรื่องความน่าจะเป็นของตัวเลขค่ะ แนวทางสลาก กินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ วันนี้ก็จะเป็น เลขเด็ด ชุด 12 ตัวค่ะ แนวทางเลขท้ายรางวัลที่ 1 ค่ะ ของงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 ค่ะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ มีเลขอะไรมาฟังเพลินๆไปด้วยกันเลยค่ะ เรื่องเลขเด็ด รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ เรื่องตัวเลข ชุด 12 ตัวก็จะมี 04 24 54 43 38 72 26 61 09 19 49 และ 96 ค่ะ ทวนอีกรอบนะคะ ชุด 12 ตัว แนวทางเลขท้ายรางวัลที่ 1 ค่ะ 04 24 54 43 38 72 26 61 09 19 49 และ 96 ค่ะ เลขเด็ดชุด 12 ตัวค่ะ เลข 4 ของเราก็มีหลายตัวเลยนะคะ เลข 9 ก็มีหลายตัวเหมือนกันค่ะ โดยส่วนตัวงวดนี้ก็ชอบ เลข 0 กับเลข 4 ค่ะ เพราะคิดว่า เลข 0 เลข 4 มีความ น่าจะเป็นไปได้มากนะคะ ว่าจะมางวดนี้ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ เพื่อนๆ 04นี่ชอบนะคะ ชุดนี้ 04 24 แล้วก็43 43นี่เลขเดียวกันกับชุด6ตัวเลยนะคะ ส่วนเลข9ก็มาหลายตัวเลยค่ะ 49ก็ยังมีนะคะ โดยส่วนตัวก็คิดว่า0จะมานะคะ0กับ4งวดนี้ เดี๋ยวพอใกล้วันเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปมาเน้นกันอีกทีนะคะ ว่าเราจะเน้นเลขอะไรกันดีงวดนี้ จากที่มองๆแล้วเลข4ก็มาเยอะเลยค่ะ เลข4เลข9เลข0ก็มี04 09โดยส่วนตัวก็ชอบเลข0กับเลข4นะคะวันนี้ ฟังเอาเพลินนะคะเพื่อนๆเรื่องตัวเลข ไว้ ใกล้วันแล้วเราค่อยมาสรุปกัน มาเน้น กันอีกทีนะคะ ว่าจะเน้นเลขอะไรกันดีงวดนี้ รางวัลออกวันศุกร์นะคะงวดนี้ มาลุ้นกันว่าวันศุกร์เลขอะไรจะมา ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม วันนี้เอามาฝากไว้เท่านี้นะคะ ไว้เราค่อยพบกันคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ